ฉันก็ทำได้ดีแค่เท่านั้น ฉันแค่ยอมทำทุกอย่างที่เธอไม่ ต้องเสีย
ไม่ต้องกลัวเขาดู
คิดทบทวนคนเดียวอยู่บ่อย
อุ้ยพี่ดูมันขวางถนนนะถนนเส้นเนี้ย เส้นที่โอแยกเข้ามา ฮะ ก็ดูนี่ มันเนี่ย
สุดท้าย ไม่รักกันแล้วฉัน ไม่มี
มันก็ถ่ายอยู่
อยากจะเห็นคนดีของเธอ คนแบบไหน
ดูอย่างเงี้ยมันไม่ไปไหนอ่ะ
ที่เธอเจอ
มันไม่เกรงใจรถคันอื่นเลย
ทิ้งไม่ทำให้เขาเสียใจ หากว่าฉันรักเธอไม่พอ ไม่มีจะไม่โทษใคร โทษตัวเอง โทษหัวใจ
โอ้
รักเท่าไร ก็คง ไม่พอ
นี่ มันขวางทางตลอดเลย ทาง ไม่มันปิดซ้ายปิดขวามันไม่ให้ออกไปไหนอ่ะ เอ็มไม่ต้องกลัวมันเห็นโทรศัพท์อ่ะ
ทำนะ ถ้ามีภาพที่ต้องการก็ยังไม่รู้
ดูดิ
ถ้าเธอมีน้ำใจครั้งสุดท้าย
โอ้ย
ฉันช่วยอธิบายทั้งใจ สักที
ดูดิมันดูมันขับซ้ายแล้วก็ขวาแล้วมันก็ขวางเนี่ย
ดีแค่ไหนไม่สำคัญ แต่สุดท้าย ไม่รักกันแล้วฉัน ไม่มี ความหมาย
พี่ดูเขาไม่ให้ออกไปโอ้แล้วถอยไปไหนเนี่ย บันทึกไว้นะ
คนแบบไหนที่เธอรักจริง ที่เธอเจอ
ถ่ายติดทะเบียนอะ
ถ่ายติดไปแล้ว
ทิ้งไม่ทำให้
นี่ดูเขาจะเบียดรถอ่ะ
ใจ หากว่าฉันรักเธอไม่พอ จะไม่โทษใคร โทษตัวเอง โทษหัวใจ
เนี่ยมันไม่ให้ไปอ่ะ ถนนมันเล็กอ่ะ
ไม่พอ
ฮะ ดูดิดูมัน ถนนตรงแยกอะไรตรงเนี้ยแยกบ้านดอนหรือแยกอะไร
แยกบ้านแรง
แยกบ้านแรงอะ แยกบ้านแรง หลุดไปตรงไหนมันก็ต้องผ่าน วงเวียนสุนทรภู่ ก็เขา โอ้คิดว่ามันรอโอ้ ที่ไหนสักที่หนึ่งแล้วมันก็ขับตามมาจน จะถึงโค้ง IRPC อ่ะโค้ง เออโค้งตรงนั้นอ่ะ เออแล้วมันขับมาแล้วมันก็เบียดเบียดเบียดโอ้เห็นแล้วแม่ง อืม ทะเบียนโอ้จำได้อยู่แล้ว อืม โอ้ย ไปที่ไหนอะขับมาเรื่อยๆยังไม่ถึงนี่เลยที่มันต้อง ขับเร็วที่ไหนมันนำหน้าอยู่มันไม่ให้โอไปไหน ที่มันมาเพราะว่ามีรถตามมาหลายคันหรอกอุ้ย
เดี๋ยวมันถอย
พี่ดูมันนี่ ก็เนี่ยกำลังจะถึงแยกสุนทรภู่อ่ะ
สุดท้ายก็หาไม่เจอ
ทำไมอ่ะ มันไม่ให้ถอยอ่ะ
เป็นเพราะเราต่างกัน บนสวรรค์บันดาลให้ฉันและเธอต้องจาก
อืมแยกสุนทรภู่อ่ะ
อยากให้เธอรู้เอาไว้อย่าง
มันถอยมาแล้ว
โอ้ลงจากรถไม่ได้อยู่แล้ว
ฉันจะ
อุ้ยโอ้ถอยใช่ไหมแล้วมันก็ถอยตามมา
เสมอ
ได้ละนำหน้าละแล้วก็เลี้ยวตรงไหนถึงจะเร็วสุดวะ
เย็นนี่ต้องไปยูเทิร์น
เออว่ะ
มันมีป้อมตำรวจอยู่ตรงไฟแดงตรงเนี้ย แต่ไม่รู้มีตำรวจหรือเปล่า